อยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์หนึ่งคัน แต่ไม่อยากซื้อรถยนต์ป้ายแดง ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่รายการคัมภีร์รถยนต์มือสองครับ รายการนี้ผมทำมาเพื่อลูกค้าทุกท่านนะ อี พี นี้เป็น อี พี แรกครับ อี พี นี้เราจะมาทำในหัวข้อ สี่ อย่างที่คุณต้องรู้ก่อนซื้อรถยนต์มือสอง อย่างที่หนึ่งครับ คุณภาพรถ คุณภาพรถ สิ่งที่ลูกค้าต้องมองคือ หนึ่ง รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวไอ้หัวข้อนี้เดี๋ยวผมจะมาทำเชิงลึกให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่ง สอง โปรโมชั่นและราคา บางคนดูแต่ราคา เราจะซื้อรถมือสองหาแต่ราคาถูกราคาถูกราคาถูก ถามว่าราคาถูกดีไหม ดีครับ แต่ถ้าราคาถูกมันมาพร้อมกับคุณภาพรถที่มันต้องเก็บต้องทำต้องซ่อมอ่ะ ผมมองว่าลูกค้าไม่คุ้ม วันนี้ลูกค้าจะซื้อแพงขึ้นมาหน่อย สองหมื่น บาท สามหมื่น บาท แต่สามารถใช้รถคันนี้ได้แบบยาวๆอ่ะ ไม่จุกจิก ลูกค้าควรมองคุณภาพรถเป็นหลักก่อนนะครับ ราคามาพร้อมกับอะไร โปรโมชั่น ณ ตอนนี้นะครับ มีเต็นท์หลายที่มากๆนะครับผมรวมถึงตัวผมเองด้วยอัดโปรโมชั่น ขับฟรี เก้าสิบ วัน จ่ายงวดแรกให้งวดหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วยค่างวดให้ สามพัน หก เดือน จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ทุกข้อที่ผมพูดมาทั้งหมด เปลี่ยนเป็นส่วนลดได้ อันดับที่สามครับ บริการหลังการขาย อูนี่สำคัญมาก อย่าลืมศึกษาข้อนี้โดยเด็ดขาด เจรจาก่อนซื้อให้ชัดเจนว่ารับประกันหลังการขายแบบไหนบ้าง รับประกัน หนึ่ง เดือน คุยชัดเจนครับ รับประกัน สาม เดือน คุยชัดเจนครับ รับประกัน หก เดือน เลขไมล์เท่าไหร่ ชัดเจนครับ รับประกัน หนึ่ง ปี เลขไมล์เท่าไหร่ ชัดเจนครับ ถ้าลูกค้าสามารถคุยกำหนดการรับประกันหลังการขายที่ชัดเจนได้ ข้อนี้ผมเชื่อว่าคุณจะได้ของที่ดีที่สุดไป ข้อที่สี่ คือมาตรฐานของสถานที่ประกอบการ มาตรฐานของที่เต็นท์รถวรชัยคาร์เราให้ในเรื่องของคุณภาพสินค้า ผมเชื่อว่ามีลูกค้าหลายท่านที่ดูรถเองไม่เป็น ผมเชื่อว่ามีลูกค้าหลายท่านที่ไม่ได้ตรวจสอบราคาเยอะนะครับ ผมเชื่อว่ามีลูกค้าหลายท่านที่ไม่มีประสบการณ์การซื้อรถยนต์มือสองมาก่อนเลย มาตรฐานของเราคือเราทำให้ลูกค้า ต้องบอกว่าทำให้ลูกค้าได้ในสิ่งที่ลูกค้าควรจะได้ในรถทุกคัน การรับประกันหลังการขาย เรารับประกันหลังการขายให้ลูกค้าทุกคันจริงๆ การคัดเลือกสินค้า เราคัดเลือกสินค้าเกรด A ให้ลูกค้าทุกคนจริงๆนะครับ การเซ็นไฟแนนซ์เราจัดหาธนาคารไฟแนนซ์ที่เหมาะสมกับลูกค้าและอัตราดอกเบี้ยต่ำที่สุดให้กับลูกค้าจริงๆ อันนี้คือมาตรฐานที่เราพยายามสร้างมาแล้วผมพยายามสื่อสารออกไปให้ลูกค้าทุกท่านรับรู้ เพราะผมเชื่อว่าการทำให้ลูกค้ารับรู้นโยบายหรือมาตรฐานของเต็นท์เราเป็นปัจจัยหนึ่งในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองครับ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องวรชัยคาร์กันด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รถใช้ ที่ดีที่สุดและคุ้มค่าที่สุดครับ บ๊ายบายครับผม